ดีค่ะ
ไม่ใช่เหรอโอเค
สวัสดีค่ะ
พี่ลาไว้
มองบนค่ะ มองบนเลย เอ้ย เจ็บไหมคะคุณลูกค้า
เจ็บ
เอา
<laughs> อ้าวเขาก็ตอบตามความเป็นจริงอ่ะ เจ็บไหมคะคุณลูกค้า
แม่
จ้ะอุ้ยอะไรอุ้ย <laughs> เพชรคือเหตุเป็นเป่าล้มหรอกกับมาบีบใส่หนาเฮาแหม
ตักไก่ปัก แม่ไข่ปักลมเพชร
แต่งไหม
ใช่ไปเลย
แม่
จ๋า สาวๆน่ารัก ใช่ค่ะ
อุ้ย
ใช่ม้าของช่าง วันนี้ใช่ของอะไรลากลาส
แม่แขกตา
ใครทำ ใครแต่งให้หนูอ่ะ คุณลูกค้าคุณลูกค้าเจ็บไหมคะเจ็บ ไปกวนย้ายแล้วปะเนี่ย สองจิ๋วไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่ามันดึก เจ็ดตุลา นี่นี่สวัสดีก่อนค่ะ อุ้ยอุ้ยมาดูมีคนส่งหัวใจให้แม่ด้วย ไหน mini heart ทำไงคะ อ๋อแบบนี้เหรออันนี้น้องอะไร หนูชื่อน้อง หนูชื่อน้องอะไร
พี่หาไหนคะ
น้องพลอย สาวพลอยได้นี่ พลอยปุริ เอาร้อง Happy Birthday ให้พี่ฟังก่อน
อะไรโอ้ยพลอยหูจำทำ
เนี่ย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 มาดูกับแม่เนี่ยเนี่ย
เอ้ามัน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 เป็นแบบนี้น่ะ
ใช่เนี่ยมันมีช้างนี่อันนี้เหรอ
ไม่ใช่ กบ
นี่กบเอากบในในหัวใจอ่ะ
ไม่
นี่ไงหัวใจส่งมาที่หัวนี่มีแมวด้วย พี่ส่งหมวกมาให้หนูหน่อย อุ้ยนี่ไงหัวใจ หนูดูหัวใจไหมน้องเพชรมาดูหัวใจกับแม่มา เห็นหัวใจไหมอุ้ยนั่นไง อุ้ยหมวก
ค่ะ ขอบคุณค่ะเพชร
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะด้วย
เจ๋งค่ะ
challenge ล่ะ นุ้ย challenge แบบ แต่งหน้าไปด้วยเลี้ยงลูกไปด้วย ใช่ค่ะ วันนี้เพนกระนวลนะคะ แม่ไปร้องเพลง หนูจะไปกับแม่ไหม
ไปฝึกมือด้วย
หนูจะไปกับแม่เหรอ
แม่กับแม่
หรอ พ่อจะไปหาคุณปู่ที่ระเบียบค่ะ ส่วนแม่ไปงาน ขออุ้ยมีไอติมด้วย ไอศครีม นี่
เอาอยู่
ขอหน่อยหนูอยากได้อะไรหนูขอเลย เขาแต่งอยู่เนี่ย ตัวเองก็ เนี่ย นั่งอยู่ตรงนี้ มีไอติมนี่ไงไอติม ตึ๊บ
ไอซี
นี่ไง อาปากด้วย
แม่มีไอทีหนูไหม
นี่ค่ะ โอ้นี่หัวใจ
ทำไอติมให้หนูหน่อย
ขอค่ะ อุ้ย โอ้ย